สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำที่ดินในรูปแบบของโคกหนองนานะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันบ้างนะคะ ทุกท่าน ในคลิปนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด หก ไร่ ราคา หนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านยางทอง ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เริ่มดำเนินการทำโคกหนองนามาแล้วประมาณ สาม ปีด้วยกันนะคะ ทุกท่าน มีบ่อน้ำบาดาลค่ะ พร้อมปั๊มน้ำนะคะ มีที่พักและห้องสุขา มีไฟฟ้า โฉนดติดทางสองด้านนะคะ มีไม้ป่าไม้ผลหลายๆชนิดเต็มสวนเลยนะคะ รวมๆแล้วก็เป็นสวนด้วยเลยนะคะ มีบ่อปลา มีปลาหลายชนิดด้วยกันนะคะ เจ้าของดูแลไม่ไหวเพราะทำกิจการหลายอย่างด้วยกันนะคะ ก็ต้องเลยขายแบ่งปันไปนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากเซเว่น สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากลาดยางเส้นห้วยยางหนองบัวหิน ก็ไม่ไกลกันนะคะทุกท่าน เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ก็เป็นที่ดินนะคะ ใช้ระบบเศรษฐกิจได้เลยนะคะ ทุกท่านเป็นรูปแบบของโคกหนองนา สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้นะคะ ตอนนี้ต้นไม้ต่างๆนะคะ ในสวนก็เริ่มโตแล้วนะคะ มีมะพร้าว มะม่วง มะขามเทศตามในรูปที่เราเห็นเลยนะคะสระน้ำนะคะ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ เจ้าของบอกว่าเลี้ยงปลาไว้แล้วด้วยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ หก ไร่นะคะ หนึ่งล้านสามแสนบาท ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถโทรนัด โทรคุย หรือว่าต้องการไปดูที่นะคะ ก็นัดกับผู้ขายโดยตรงนะคะ เพื่อเข้ารับไปชมพื้นที่จริงนะคะ ได้รู้แขบคันตรงไหนนะคะ ก็คุยกันได้โดยตรงเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ